เฮ็ดเป็นลาบดิบแล้วจังค่อยเฮ็ดเป็นลาบสุกนะครับ เห็นครับผงชูรสครับ ใส่รสไปก่อนปึ๊บใส่ยักสองซ้อนครับเดี๋ยวจะพูดมา ผมสูตรผมนี่ผมใส่สองซ้อนตลอดครับยืนพื้นนะครับสองซ้อนยืนพื้นเลย นี่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วใส่ พอประมาณครับใส่หลายบ่ดีครับ ใส่หลายแงะ นี่นะครับ อันนี้พริกครับพริกใส่ยักสองซ้อน เผ็ดๆจักหน่อยนะครับ ผมมีใส่เกลือด้วยครับใส่เกลือน้ำใส่เกลือกะเอาพี่น้อง สูตรกะผม นี่ บ่คัก สูตรกะ ใส่เกลือแล้วน้ำปลาหน่อยครับชุบพอ ขาดไปพี่น้องแนวขมนี่น้องพรน้องพร กะเอาครับมักขมมักบ่ขมครับผมมักขมขมไม่หรอกใส่เข้าไป ผมตายบ่เรื่องเลย ของคุณผมนี่ ผมก็จะใส่เลือดลงไปครับ ใส่เลือดจังหน่อย เลือด เอาไอ้เส้นนี้เอาเส้นนี้นะครับ ว้า แล้วก็ตามเลยครับผักผมก็หั่นแล้วพี่น้องใส่ลงไปเลย ใส่ผักไปหลายหน่อยครับ คนเลย บ่ต้องใส่เพียนะครับผมบ่ใส่เพีย เพียบ่งาม บางคนอาจจะว่าโอ้ย มึงเฮ็ดดิบแล้วมึงคือบ่กินดิบนะครับ บอกเลยคำเดียวว่า อยากสุกมาอยากสุกเข้าใจบ่ มึงเจ้าเข้าใจว่าอยากสุกคนๆของมันเข้ากันครับปาดถั่ว ผักนี่บอกเลยคำเดียว คักโลด ครับอีกหน่อยครับ บอกสองเส้าขาก่อนได้เนาะ คนเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ เอาง่ายๆหลดมานี่ นี่ยังน้อยครับ ผมสับหยาบๆเด้อเนาะไม่ต้องเอาแหลกไร นะครับ แล้วนี่นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไปติดเตาเลยครับ ผมขัวนะครับนี่ผมปรุงใส่กระทะได้ด้วยนี่ ปรุงใส่กระทะไฟฟ้าเลย เนาะ ส่วนผักอะ นี่ทำเก้าแล้วครับผักนี่เนาะ นี่ครับผักนี่ทำนี่ละเฮ็ดแล้วกินมันค่านี่เลยพี่น้อง มาก่อนเอาก่อนส่วนเครื่องปรุงในฝากเก็บได้พี่น้องมันขาดผมบ่ได้ซิมเลยนี่ ผมนี่ขวมันสุกก่อนผมนี่ซิมโอ้สีแดงดีเป็นแซ่บเลย แต่ก็บอกกับพี่น้องแล้วว่ามื้อนี้ อยากกินสุกไม่ว่าอยากกินสุกมันบ่ได้กินโดนแล้ว โอ้หลายเติบหมดบ่น้อง แม่พี่น้อง กินหอมหวยมาแล้วอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้เนาะขัวแล้วนี่ อยากให้พี่น้องได้กินน้ำ ห้ามดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์อย่างเดียว หัวมันสุก หอมๆ เฮ็ดวิธีดิบกันเฮ็ดกันกินดิบอะซิมเลยนะครับเมื่อกี้นี่แต่ผมมาซิมครับผมเฮ็ดกินสุก ผมรับประกันว่า ได้ดึงหูออกเนี่ยเขาหมดจะได้หายน้ำหุ่นละสูตรนี้ รับประกันโอ้โหหอมพี่น้อง กินบักพริกกินข้าวคั่วกินผักขึ้นมาหินๆแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับ ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมขวยจังหน่อยก่อน ครับประกันหน่อยครับสูตรนี้ ครับเริ่มสุกแล้วล่ะ ผมนี่ปิดไฟเลยครับ ไฟตัดเลยครับ สุกแท้แน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวชิมมึงก่อน พอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว ไม่เป็นไรครับวันพอดอกใส่คุ้มหน่อยก่อน พอ ไม่ต้องเฮ็ดเจียว นี่ครับ พอแล้ว ตักใส่จานครับ นี่พี่น้องไอ้มวนๆเลย นี่เต็มจานตับก็มีแต่ตอนไงพี่น้อง ได้กินหมด กินหมดกับห่อต้นน้องพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีอีกเทีนึงพี่น้องสวัสดียังเป็นทางการนะครับเด้อ มาครับน้ำมือแรงครับ เฮ็ดแล้วใหม่ๆหวนๆเลยครับ ไอหวนๆข้าวเหนียวครับ มีใบบักกอกมีบักดินฟ้าเก่าแล้วครับ พริกมื้อนี้บ่มีแนวกินก็แซ่บ แซ่บครับ ฝีมือก็ ฝีมือคือเก่าครับ ตับตอนไงเลยพี่น้องเด้อ คุยเลย มือประกอบห้ามมัน เนื้อประกอบกับผมดีน้อง ผมฝาดจม มาลุยเลยครับ ครับ บอกมากินข้างนอกงานยุ่งนะครับ ตัวนี่กับปลูกเองเนาะ ปลูกไว้หลังห้องครับเพื่อ ในการครับ พริก หักครึ่งให้เราพริกอ่ะ ครับ นะ บุงบินตำพี่น้อง ทำมืดปิดตาเด็กบ่ไม่นอนเฮี้ยน หอมหอม หอมกันพี่น้อง หอมอยู่ลุ่มพุ่นนะ โอ้ลูกโดดพิษเดียพิษลูกโดด จังได้ปัญญาตรงไหน บรรยากาศเนี่ยหมูแดงครับ นี่ครับกำลัง เป็นเรียกประกาศพี่น้องประกาศ อุ้มสบายสบายหลังเดินงานครับ เดินงานมากกับมากนั่งในอาหารปลา หยอกปลาเด่นครับเปิดปลาใส่กันเบิ้งเวลามันพึ่งมันงามเป็นไหนครับ เดี๋ยวมาดูนี่ผ้าเบิ้ง ตับตอนยังไงพี่น้อง โอ้คำโปรดแนวเลยเอ้า ห่อน เดือนหนึ่งกินหมดเหมือนเนี่ยกรอก ซื้อมัน10 บาท แกมันจำแซ่บครับพี่น้อง อาจจะมียินเสียงกบเสียงเขียงหน่อยเด้อพี่น้อง ผมบินจำเลยไหม ถ้ามืดเปิดตาบอกกับไม่เฮี้ยนไม่สั้นนอน ร่มเย็นดี มันจะมีร่มไม้ไหมน้อง เนี่ยผมเลี้ยงบอกมากินรังหอมเนาะตั้งมันวัน เนาะนี่ตัวเดียวมิงมิงมิงเนี่ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ กินเบื้องที่นี้ก่อนครับกับตอนเห็ดมันดีเง่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อื่นกับปุ่มแดงๆนี่ครับ ขอติดมือปุ่มแดงๆนี่นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับปุ่มแดงๆนะกดเลยพี่น้อง นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ ที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เบิ่งแล้วแชร์นะครับแชร์ถูกแชร์แล้วก็ถูกกดถูกไลค์น้ำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ บ่าวอ่ำก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ